ป๊าดเขมรยอมแล้วว่าสั้นค่ะพี่ๆ มันแมนอยู่บ่นี่อ่า ล่าสุดค่ะพี่ๆ ยอมแล้วเขมรแจ้ง สหรัฐและจีน พร้อมหยุดยิงไม่มีเงื่อนไข ไทยตอบกลับ พร้อมลดความตึงเครียด แต่ต้องให้เขมรพูดกับไทย โดยไม่ต้องอ้อมค้อมและต้องแสดงความจริงใจด้วยการหยุดยิงก่อนและต้องทำทำตามสารสามเงื่อนไขที่เคยตกลงกันไว้ โอ้โห ไทยสุดยอดค่ะ ไทยคือแบบ number one เอาจริงๆ คือบอกแล้ว ไทยเนี่ยเอาจริง เอาเด็ดเอาขาดนะคะ อย่าเล่นกับคนไทยบอกก่อนเลย อันนี้สุดยอดมากๆค่ะ ไทยทำถึงไทยแบบทำดีแน่นอน เออนะคะ ขอชื่นชมทหารไทยแล้วก็ประเทศไทยมากๆ เพราะสุดท้ายฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนเนี่ย ที่ตัวปัญหาใช่ไหม เออ ที่ไม่ยอมหยุดสักที อืม นี่แหละ เอาไข่ไปถิ่มใส่เฮ็ดเอออาซิโน เอาไข่ไปถิ่มเลย ถิ่มใส่ข้างอีหยังต่างๆ ที่สำคัญของมันน่ะ เห็นไหมพี่ๆ ประเทศไทยมีอาวุธครบเครื่อง แล้วไม่ว่าจะเป็นรูประลูกระเบิดหรือว่าลูกอะไรต่างๆ ราคามันก็แพงใช่ไหมล่ะ เออ มันไม่ได้ถูกๆนะคะ เนี่ย ไทยมีแต่คนสนับสนุน อ่ะ นี่แหละค่ะ สุดท้ายก็แพ้ให้ประเทศไทยอยู่ดี สวัสดีค่ะ พี่ๆเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องคือเก่าหรือจ้าพี่ๆกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาค่ะ วันนี้เนาะโอ้โห เป็นความที่น่ายินดีและก็ความภาคภูมิใจในทหารไทยแล้วก็ประเทศไทยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ อยากจะหยุดยิงเขมรต้องมาคุย และก็แสดงความจริงใจด้วย เออ นะคะทำการข้อตกลง เออ นะคะสามข้อเงื่อนไขที่เคยตกลงกันไว้กับไทยเนาะ อันนี้ถ้าอยากจะหยุดยิงจริงๆนะ มันต้องทำให้คนไทยรู้สึกว่าประเทศเขมรน่ะสำนึกผิดแล้ว เอาจริงๆ ไม่ใช่ว่าจะมาอ้างอีกนะ จะมาปิ้นป้อนกระร่อนอีกนะ จะมาตบหลังอีกไม่ได้นะจ๊ะ เออ พี่ๆ เนี่ยเขมรไว้ใจไม่ได้เลยนะ เอาจริงๆ พอ เอ่อทำให้คนไทยเนี่ย รู้สึกว่า เออเขมรเนี่ย มันยอมจริงๆ มันทำตามของเราจริงๆ แต่สุดท้าย ประเทศไทยเราต้องระวังนะคะ เพราะเขมรเนี่ยไม่น่าไว้ใจ ตัววงการเนี่ยอันตรายค่ะ จะมีอีกคนอีกคนหนึ่งค่ะ เอ่อ น่าจะเป็นหนุ่มเขมรแหละ เออ นะคะ ออกมาพูดคลิป โอ้โห ไร้สาระมากๆเลยค่ะ อันนี้บอยสองอีกนะบัดนี้ บอยสี่ บอยห้า และ เออ ไม่รู้จะบอยไหนและ นะคะ พี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังมันพูดดีกว่าว่าจะพูดเกี่ยวกับประเทศไทยยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทำไมฝั่งไทยถึงไม่ยอมเจรจาหยุดยิง เหตุผลง่ายมากครับ กลัวเสียหน้า อืมทำไมล่ะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยแม่ทัพภาคสองบอกว่าไง กัมพูชาสามวันจะจบ แต่ครั้งนั้นก็ยังไม่จบ แล้วต่อมาก็มีทหารท่านหนึ่งนะ เป็นทหารสไตล์เล่นหนังอ่ะ อืม มาพูดโมไว้อีกว่า ขออีกเจ็ดวันนะ จะถึงพนมเปญสงครามล่าสุด ตั้งแต่วันแรกมาถึงทุกวันนี้กี่วันแล้ว มันเลยเจ็ดวันมาแล้วนะ กัมพูชาก็ยังแข็งแกร่งอยู่ เออ คือมันยังซูซีกันอ่ะ เออ คือผมอยากจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ประเมินกัมพูชาต่ำไป โดยที่ลืมไปว่ากัมพูชาเนี่ยเคยผ่านสงครามมาแล้ว หลายต่อหลายครั้ง แล้วการที่กัมพูชาจะมีสงครามเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้สะทกสะเทือนอะไรกัมพูชานะ แล้วที่ผมบอกว่าประเทศไทยประเมินกัมพูชาต่ำไปเพราะว่าอะไร ทุกครั้งเนี่ย คุณจะเห็นว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาไม่มีอาวุธอุปกรณ์อะไรเลยจะมาสู้กับไทยได้ เพราะว่าไทยมีอะไร เอส หก นะ แล้วอาวุธอุปกรณ์อีกต่างๆ มากมายที่เป็นของล้ำสมัย คิดว่าสู้กับกัมพูชาได้ กัมพูชาอะไรอ่ะ ประเทศเล็กๆ มันไม่มีอุปกรณ์อะไรทันสมัยเหมือนไทย แล้วไง สงครามกี่วันแล้วยังไม่จบ ยังไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ ตรงนี้แหละที่ทหารไทยและรัฐบาลไทยจะเสียหน้าไม่ได้ เพราะกลัวว่าประชาชนจะด่า กลัวว่าประชาชนจะเสียใจ เพราะว่าตัวเองโมไปเยอะ เวลาเห็นกัมพูชาตอบโต้ใหญ่กลับ อ้าว ตาสว่างตกใจ เฮ้ย มันเอาอุปกรณ์อาวุธทันสมัยอย่างนี้มาจากไหน แล้วพวกมึงไม่ต้องมาบอกว่ากัมพูชามีการสนับสนุนมาจากที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ย เขาก็ไม่มีเหมือนมึงนะ มึงก็เอาของในประเทศมาสู้กับกู กูก็เอาของในประเทศไปสู้กับมึงนะ ต่างคนก็ต่างมีอาวุธล้ำสมัยของตัวเอง เพียงแค่กัมพูชาไม่ชอบโชว์ กัมพูชาไม่ชอบโชว์ไม่ชอบอวด คือเป็นคนที่ไม่ขี้โม้อ่ะไม่ใช่เป็นคนที่ขี้อวด แต่เวลาออกรบจริงๆ กัมพูชาก็มีของครบ พร้อมสู้กับศัตรู ก็ฝากให้ไอ้พวกขี้อวดขี้โม้ทั้งหลายนะครับ คิดดีๆ อย่าพูดเยอะ ชนะให้ได้ก่อน ค่อยออกมาโม้
ทำไมโง่อย่างงี้จ๊ะ ปากดีเหลือเกินเนาะหนุ่มเขมรเนี่ย ไม่ดูสถานการณ์เลยจ้ะ ตอนนี้ประเทศเจ้าน่ะแพ้แล้ว แพ้แล้วจ้า ยอมแพ้เองนะจ้า ดูซะว่ามันต่างกันแค่ไหน ประเทศไทยเนี่ย มีมากมายอาวุธ ไม่ใช่มีแค่ เอฟ สิบหก อย่างเดียว คือมีมากกว่านั้น อาวุธอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าไทยเนี่ย ประเทศไทย บางอย่างประเทศไทยนำเข้าจากประเทศอื่นก็จริง แต่บางอย่างไทยก็เริ่มผลิตบางส่วนได้ ได้แล้วค่ะพี่ๆ บางส่วนวางเอ่อวางวางชิ้นวางอย่างเนี่ย คนไทยก็เริ่มผลิตจาก เอ่อประเทศไทยเองได้ นี่แหละค่ะ ความพัฒนาความเอ่อมั่นคงของไทยเนี่ย ไทยค่อนข้างที่จะแบบเอ่อไม่อยากแบบเอ่อไปพึ่งพาใครก็คืออยากใช้อาวุธในบ้านเมืองของตัวเอง ซึ่งผลิตขึ้นมาเองค่ะพี่ๆ อันนี้นะคะเอ่อต้องชื่นชมประเทศไทยมากๆเลย เพราะประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ใส่ใจนะคะในความแบบเอ่อเรื่องด้วยแบบเครื่องผลิตอะไรต่างๆเนี่ยพี่ๆไม่สังเกตหรอคะว่าเอ่อที่ว่าเรื่อง สินค้ามาตรฐานหรือว่าเออปลากระป๋องอะไรเนี่ยไทยก็ทำถึงทำดีค่ะหนูก็เชื่อในประเทศไทยมากๆว่าประเทศไทยเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะคะแต่หนุ่มเขมรเนี่ยคงโง่มากโง่จริงๆโง่จนแบบ ดูไม่ออกเออนะ อ่ะ คือ คนไทยบางคนเขาก็บอกว่านะ เอ่อไปอ่านคอมเมนต์เนาะ เห็นเขมรบอกอืมว่า ประเทศไทยเนี่ยบุกก่อนเริ่มก่อนแต่คนไทยเขาก็บอกว่า <laughs> คนไทยบางคนไทยเนี่ยเข้าคอมเมนต์เนี่ยถูกใจหนูมากค่ะพี่ๆเพราะว่า <laughs> กินหญ้าหรือกินข้าว ก็ไม่คุ้มหรอกกินข้าวเออกินหญ้าดีกว่าไหมบางคนไทยก็ไปเม้นบอกว่าอืมโง่เนาะ โง่ตั้งแต่ยังไม่เกิด <laughs> พี่ๆคอมเมนต์คนไทยถูกใจหนูแฮงเด้เออมักมักคอมเมนต์คนไทยได้เออเบาแบบ สะใจแห้งเลยก็ นะคะแต่นี่แหละค่ะพี่ๆหนูก็อยากพูดคำแบบหยาบๆอยู่แต่ว่ากลัวซ่องหนูแบบไปเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้ ขอบอกได้เลยว่าไทยทำถึงนะคะแล้วหนุ่มเขมรคนนี้นะคะ โง่อยู่แต่ในท้อง <laughs> นะคะพี่โง่จริงๆนะคะอืมป่านนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอืมเขมรรบมาตั้งได้สงครามอย่างงู้นอย่างนี้ รบแล้วบ่ถูกกับบ้านกับเมืองคนอื่นเออ ใครจะดีด้วย มีใครคบไหม ไม่มีเลย ไปรบกับประเทศนู้นไปรบกับประเทศนี้มีแต่ประเทศเขมรนี่แหละ ที่หาความสุขไม่ได้ อืม ว่าว่าเขมรเก่งว่าซั่น ฝึกมาตั้งหลายรบหลายสงครามอืมไทยก็มีเหมือนกันจ้ะ แต่ไทยไม่อวดเฉยๆนะจ๊ะ ไทยเก่งอยู่แล้วจ้ะ อืม เบิดคำสิเว้าค่ะพี่ๆอ่ะ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ